สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ ว่านกลิ้งกลางดง หรือตาเฒ่าหนังหยาบ หรือตะลุมปุ่มเป้า สรรพคุณ เป็นยาทางด้านแก้อาการฟกช้ำดำเขียว ที่เกิดจากอาการช้ำภายใน แก้อาการปวดเข่าปวดเอวปวดขา ด้านอิทธิฤทธิ์ โบราณ ใช้ผสมกับพระเครื่องโบราณ เป็นพระว่าน ใช้ในทางคงกระพันชาตรี แคล้วคลาด วิธีใช้ ทางยา ให้ใช้ผล นำมาฝานบางๆ ต้มเคี่ยวในกาน้ำร้อน จากน้ำหนึ่งส่วน จนเหลือราวประมาณสามต่อสี่ส่วน ทางแคล้วคลาด นำผลมาติดตัว พร้อมบริกรรมพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ ลักษณะ เป็นไม้วงกลอย ต้นเป็นเถาเลื้อย มีหัวออกตามข้อของเถารอบๆ หัวมีปุ่มเล็กๆขรุขระอยู่ทั่ว บางตอนก็บุ๋มเข้าไปในรอยขรุขระนี้ จะเป็นกระขาวๆ ประโยชน์ กินแก้ผี ทาแก้ผี โดยใช้หัว ฝนเข้าด้วยกันกับน้ำสาวข้าว ทาแก้เจ็บเอว หากนำติดตัวหรือกินเข้าไป จะทำให้เนื้อหนังอยู่ยงอีกประการหนึ่ง วิธีปลูก ชอบขึ้นในที่ซึ่งมีใบไม้ผุๆ แล้วจะงอกเลื้อยไปห่างออกไปเรื่อยๆ เนื่องจากหัวออกตามข้อ และนอนอยู่กับพื้นดิน ชาวบ้านจึงเรียกกันว่า ว่านกลิ้งกลางดง หากจะนำมาปลูกในบ้าน ควรทำร้านให้เกาะ และเมื่อไม่นานมานี้เอง ได้มีข่าวเกี่ยวกับว่านชนิดนี้ว่า ในวันที่ สี่ ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลาหนึ่งทุ่ม บริเวณริมถนนสายคลองชลประทานน้ำอูน ท้ายหมู่บ้านนาดี หมู่ สิบสี่ ตำบลนาหัวบ่อ อำเภอพันนานิคม จังหวัดสกลนคร หลังมีชาวบ้าน เห็นแสงประหลาด ลอยออกจากบริเวณต้นตาล ระหว่างต้นพอกสูงขึ้นไปบนฟ้า โดยจะเกิดในช่วงค่ำแทบทุกเวลา เป็นเวลากว่าหนึ่งเดือนแล้ว ซึ่งบรรยากาศพบว่า มีชาวบ้านจากทุกหมู่บ้านในตำบลกว่าหนึ่งร้อยคน มาปักหลักเฝ้ารอชมแสงประหลาดดังกล่าว ระหว่างที่ปักรอชมแสงประหลาดกันอยู่นั้น จู่ๆก็มีแสงลอยขึ้นมาจากต้นพอก ซึ่งสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน จากนั้นเมื่อแสงลอยขึ้น และออกมาตามถนนในคลองแล้วก็หายไป สักครู่ก็ลอยกลับเข้าไปที่ใต้ต้นไม้ดังกล่าว และก็ดับวูบลง ต่อหน้าคนนับร้อยคนที่มาเป็นสักขีพยาน ขณะที่ผู้เฒ่ารายหนึ่งในหมู่บ้านกล่าวว่า แสงดังกล่าว จะมีสีเขียวนวลใส เป็นแสงของว่านที่มีอายุแก่มากแล้ว เพราะว่านบางชนิดเมื่อแก่จัด จะมีแสงออกมาให้เห็น บางชนิดลอยไปมา คล้ายคนส่องกบเขียด แต่หากมีคนปลูกไว้ เมื่อแก่จัด จะนำมากู้แล้วไปตากแดด จากนั้น ก็จะนำไปปลูกใหม่ได้ เชื่อว่าต้นว่านดังกล่าว ที่มีคนนำมาทิ้งไว้นานแล้ว เพราะความกลัวอะไรสักอย่าง จากนั้นก็ปล่อยไว้จนโตและมีหัวแก่จัด ซึ่งมีทางเดียวที่จะไม่ให้มีแสงขึ้นอีก ก็คือ ต้องนำว่านตรงนั้นไปตากแดด และอย่านำมาปลูกอีก คนโบราณบอกว่า เป็นว่านอีเฒ่าหนังหยาบ หรือว่านกลิ้งกลางดง มีคุณสมบัติอยู่ยงคงกระพัน คนโบราณมักนิยมเอามาบดผสมน้ำมันสักยันต์ตามตัว แต่มีคาถาเก็บ และสวดยัด หากใครไม่มีคาถา จะไม่สามารถทำได้ และจะเข้าตัว จนกลายเป็นเรื่องของผีปอบได้ เรียกว่า เข้าตัวเอง เพราะไม่สามารถเก็บรักษา หรือแก้แสลงต้องห้าม มีทั้งคุณและโทษ หลังจากที่ชาวบ้านรู้ความจริงว่า น่าจะเกิดจากว่าน ก็มีความสบายใจ และประกาศห้ามไม่ให้ชาวบ้าน หรือใคร ไปเก็บมาโดยเด็ดขาด เพราะอาจมีปัญหาได้ และหากใบว่านแห้ง แล้วไฟแสงที่ลอยขึ้นก็จะหายไปด้วย ช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่านแก่จัด จะพบเห็นบ่อยในทางภาคอีสานและภาคเหนือ เนื่องจากมีการนิยมปลูกว่านกันมาก และว่านก็ไม่ทำร้ายใคร แต่หากเข้าไปใกล้ จะไม่ส่องแสงให้เห็น มองดูคล้ายสิ่งมีชีวิต เพราะคนเข้าใกล้จะไม่ลอยขึ้นมา และนี่ก็คือประวัติและเรื่องราวของว่านกลิ้งกลางดง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง ว่านกลิ้งกลางดง หรือตาเฒ่าหนังหยาบ หรือตะลุมปุมเป้า ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ดูมีสาระโปรดกดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆโปรดกด Subscribe ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ